สวัสดีครับกลับพบกับร้าน STLD เช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนรถที่จะมารีวิวบ้างนะครับ รอบนี้เป็นมอเตอร์ไซค์บ้างนะครับ รถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับ เป็นรถ Yamaha Finn นะครับ ตัว Yamaha Finn 115i นะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่งจะออกมาสดๆร้อนๆในอาทิตย์นี้เลยนะครับ ก็เพิ่งวิ่งมา 400 โลนะครับ คันนี้เป็นลูกค้า FC นะครับจากกรุงเทพนะครับ ขี่มาจากกรุงเทพเลยนะครับ มาติดตั้งไฟหน้านะครับนี่ตัว Bi LED Projector นะครับในรุ่น M1 mini นะครับ ตัวนี้จะมีเลนส์ขนาด 1.8 นิ้วนะครับ เป็นเลนส์ขนาดค่อนข้างเล็กนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์นะ 1.8 นิ้วนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้ตรงรุ่นกับรถ Yamaha Finn เลยนะครับ โดยที่ไม่มีการดัดแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้เดิมเนี่ยจะเป็นหลอด H4 อันนี้คือเจ้าตัวหลอดตัวเดิมที่ติดมากับรถนะครับ แล้วเราก็ใส่ตัว Bi LED Projector เข้าไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีค่าแสงอยู่ที่ 6,000K นะครับ ประมาณ 5,800 ถึง 6,000K นะครับ จะมีกำลังอยู่ที่ 30 วัตต์นะ ก็เรียกได้ว่าเป็นขนาดเล็กที่เหมาะกับมอเตอร์ไซค์มากนะครับ ทั้งในเรื่องของขนาดกำลังวัตต์นะครับที่ไม่สูงเกินไป แล้วก็ในส่วนของขนาดความใหญ่ของตัวเลนส์นะครับที่จะพอดีกับรถมอเตอร์ไซค์เป๊ะเลย โดยที่จะไม่มีการดัดแปลงแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัว Bi LED จะสามารถเสียบปลั๊ก H4 เข้าตัวรถได้เลย โดยที่ไม่มีการผ่านรีเลย์หรือต่อพ่วงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีสายไฟอะไรต่างๆเนี่ยที่จะอยู่ด้านหลังโคมนะครับ ซึ่งก็อาจจะก่อให้เกิดเสียงดังเวลาเราขับขี่ได้นั่นเองนะ ตอนนี้ก็บอกก่อนนะครับว่า <laughs> พอดีส่งงานตอนประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้ว เพราะว่าลูกค้ามาทำตอนช่วงมืดนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูเรื่องงานติดตั้งก่อนนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงตัวอย่างกันบ้างดีกว่า นี่สตาร์ทเลย นี่ครับ เดี๋ยวเอาให้รถตรงๆก่อนประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยระบบไฟทุกอย่างเนี่ยเราจะใช้เป็นของเดิมนะครับ เราจะไม่มีการมาต่อดัดแปลงแก้ไขอะไรต่างๆเพิ่มนะครับ จะเห็นว่าความสว่าง 30 วัตต์เนี่ยก็ถือได้ว่าเพียงพอมากๆสำหรับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์นั้นไม่มีฟิล์มนะครับ นี่เป็นไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำนะครับ ประมาณนี้ ความสว่างที่ได้ก็ถือว่าดีกว่าเดิมมากนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหลอด H4 ดวงเดียวนะครับ ความสว่างค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับ ก็ร้านก็ได้เปลี่ยนตัวไฟหรี่ LED ให้นะครับ จะได้สวยเนียนนะครับ ดูหรูหราไฮโซขึ้นมาเลยแหละนะครับ ชุดนี้ขับไปนะครับ รถยนต์มีอายแน่นอน รถยนต์ไฟเดิม H4 มีอายแน่นอนนะสำหรับตัว Bi LED Projector นะครับ ในรุ่น M1 mini นะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์มากเลยนะอ่ะเดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวผมจะพาไปลองขี่วนดูนะครับ ว่าแสงหลังจากติดตั้งเนี่ยเป็นยังไงนะครับนะไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในตำแหน่งคนขับแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟกันบ้างดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นตำแหน่งไฟต่ำนะครับของตัว Bi LED Projector นะครับรุ่น M1 mini เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ นี่ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำ แสงสว่างก็ถือได้ว่าเพียงพอกับรถมากๆนะครับ โดยที่มีแค่ดวงเดียวก็จริง แต่ว่ามอไซค์เนี่ยมันไม่มีฟิล์มนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลอง ขี่กันดูบ้างดีกว่านะครับ ว่าแสงจะเป็นยังไงนะ อาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมถือมือเดียว ประมาณนี้นะครับ นี่แสงที่ได้ก็อย่างนี้เลยนะครับ บอกเลยว่ารถยนต์ มีอายแน่นอนนะ สำหรับ ไฟตัวนี้นะครับ ดูทุกคนดูแสง นี่เป็นดวงที่เล็กที่สุดในร้านนะครับ ขนาดแค่ 1.8 นิ้วเท่านั้นนะครับ ที่สามารถใส่กับมอเตอร์ไซค์ได้ แสงสว่างก็ผมว่าเพียงพอเลยนะดีกว่าเดิมมากๆนะครับ เพราะว่า feeling ก็เป็นโปรเจคเตอร์เหมือนรถยนต์เลย แล้วก็แสงเนี่ยคมชัดเลยนะครับ ชัดเจนเลยแหละ เห็นไหมเห็น blue cut off ไหมครับ blue cut off ก็มีอยู่ประมาณนึงนะครับ ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไประดับต่างๆเนี่ยเราตั้งให้พอดีกับการใช้งานนะครับ เผื่อมีคนนั่งหลังก็ระดับจะสูงขึ้นใหม่พอสมควรเลย นั่นเองนะครับ เดี๋ยว เราลองเปิดไฟสูงบ้างเพราะว่าผมต้องสลับมือนะที่เปิดไฟสูงมันอยู่ฝั่งนี้นะครับเปิดไฟสูงทุกอย่างก็สามารถใช้สวิตช์เดิมได้เลยนะครับโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปทำอะไรกับระบบไฟรถเลย นะครับนี่ไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองถอย ไปดูระยะไกลกันบ้างนะ ให้เห็นกันจะๆเลยนะครับว่าเป็นยังไงนี่ ไฟสูง ไฟต่ำไฟสูง ไฟต่ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Bi LED Projector นะครับในรุ่น M1 mini นะ แสงก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าดีใช้ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ นี้เปลี่ยนมุมมองบ้างนะครับนี่ไฟสูงเห็นไหมเห็นชัดเจนเลยนะครับไฟต่ำ แล้วก็ cut off เนี่ยถ้าทุกคนเห็นนะครับเห็นไหม นี่มันจะไม่มีเหลือบขึ้นไปฟุ้งแยงตาเลยนะครับจะตัดคมเข้มเป๊ะเลยนะ แล้วก็ระดับความตรงเนี่ยคือตัดแบบตรงมากเลยนะครับถ้ารถอยู่ในตำแหน่งตรงเนี่ย เส้น cut off ที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ยมันจะตรงปาดลงชึบอย่างนี้เลยนะเพราะฉะนั้น ไฟหน้าเราสว่างนะครับแต่ก็จะไม่มีทางไปรบกวนเพื่อนร่วมทางนั่นเอง นะครับแสงก็คือจะเน้นเก็บถนนนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะมี cut off เหมือนรถยนต์เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เราผมใส่เป็นรุ่นที่เป็น cut off สำหรับรถยนต์นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไฟหน้า Bi LED Projector M1 mini นะครับที่ติดตั้งกับรถ Yamaha Finn นะครับนี่เพิ่งวิ่งไปแค่400 โลเองนะครับ น่าจะประมาณ300แหละเพราะลูกค้าขับจากกรุงเทพมาฉะเชิงเทราก็ต้องมี100โลนะครับมาถึงบ้านผมเนี่ยออกจากกรุงเทพมายังไงก็ต้องมี100โลนะครับลูกค้าน่าจะวิ่งมาประมาณ300แล้วก็มาติดที่นี่นะครับเพื่อเอาไปวิ่งใช้งานในกรุงเทพนั่นเองนะครับ สามารถออกทริปต่างจังหวัดได้นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องถนนเรื่องอะไรเลยไฟสปอตไลท์ไม่จำเป็นต้องติดนะครับติดตัวนี้จบเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ขึ้นขาตั้งให้ดูนะตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าผมต่อระบบเดิมของรถนะครับเพราะฉะนั้น จะต้องติดเครื่องถึงจะเปิดไฟหน้าได้โดยจุดนี้นะครับเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเดินสายไฟต่างๆนะครับเข้ามารบกวนระบบไฟรถเลยนะครับสามารถใช้ระบบไฟเดิมของรถนะครับต่อเข้า Bi-LED ได้แบบตรงรุ่นนั่นเองนะครับนี่อันนี้ก็ เป็นแสงตัวอย่างนะครับเรียกได้ว่าคมเข้มสะใจเลยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์ที่ไม่สว่างนะครับ ติดตั้งตัวนี้เข้าไปได้แบบสวยงามเลยนี่เห็นไหม งานก็จะตรงกรอบเป๊ะเลยนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่พอดีกับตัวโคมของตัวรถ Yamaha Finn เลยนั่นเองนะเมื่อมองจากหน้ารถนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้จะเห็นตัวลำแสงบีมนะครับที่ยิงออกมานะ นี่ เข้มแบบนี้เลยนะครับ เข้มสะใจเลยนะ สำหรับท่านใดนะครับที่มีปัญหาไฟหน้าไม่สว่างหรือไฟตัดหมอกไม่สว่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับไฟหน้าหรือไฟตัดหมอกแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะครับไฟหน้าก็สามารถติดต่อที่ร้าน STLD ได้นะครับเบอร์โทรศัพท์กับ Line จะเป็นอันเดียวกันนะครับลูกค้าสามารถแอดด้วย ID นะครับย้ำนะว่าแอดด้วย ID นะครับเบอร์นี้ได้เลยนะครับนั่นก็คือเบอร์ 0623425550 นะครับ แล้วก็ฝากในเรื่องของ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นะครับก็จะเป็น STLD Headlight เช่นกัน นะครับ สำหรับ พี่ๆคนไหนนะครับหรือลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดในเรื่องของการรีวิวสินค้าแล้วก็งานติดตั้งแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ท่านใดที่อยาก จะขี่มาแบบคันนี้นะครับผมก็ยอมใจเลยนะขี่มา100 กว่าโลจากกรุงเทพนะครับมาติดตั้งไฟหน้า Bi LED Projector นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมก็จะได้ส่งลิงก์ location ให้นั่นเองนะครับก็ติดตั้งจบสวยแบบนี้เลยเดี๋ยวลูกค้าก็จะขี่กลับกรุงเทพนะครับ ก็จะได้ทดลองไฟด้วยเลยเพราะลูกค้าบอกว่าขอเป็นช่วงเย็นหรือหัวค่ำนะครับหรือช่วงมืดไปแล้วเนี่ยเพราะลูกค้าต้องการที่จะลองไฟนั่นเองนะครับก็จบแบบนี้เลยนะ สวยๆนะครับลานไปด้วยนี่ไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำไฟสูงไฟต่ำนะครับ จบแบบนี้เลยนะครับที่ร้าน STLD Headlight นะครับผมโอเควันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอส่งงานลูกค้าแล้วครับไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้าจะเป็นรีวิวคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ